ฉีดตรงขมับปังจริงค่ะ คิ้วยกขึ้น ใช่แล้ว ฉีดขมับคือบริเวณนี้นะทุกคน ขมับคือตรงนี้มันคือจุดที่เชื่อมต่อระหว่างหน้าผากกับโหนกแก้ม แอ่งตรงนี้นะ คือขมับ เวลาอายุเยอะขึ้นตรงเนี้ยมันมักจะมันจะหว่ำไป แล้วพอขมับหว่ำไปอะทุกคน มันทำให้หน้าดูแบบเป็นโครงกะโหลกมากขึ้นอะโหนกแก้มดูเด่นมากขึ้น หน้ามันจะไม่ละมุน แต่เวลาที่เราเติมขมับให้เต็ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหางคิ้วหางตาจะยกขึ้นแบบนี้ หน้าจะดูเปิดขึ้น แล้วก็โหนกแก้มจะดูเด่นน้อยลง ก็จะดูละมุนขึ้นนั่นเอง ทีนี้การเติมบริเวณขมับอ่ะก็สามารถเติมได้ทั้งชั้นลึกแล้วก็ชั้นตื้น ส่วนมากอังก็จะปรับบริเวณชั้นลึกก่อนค่ะ ให้มันเต็มก่อน แล้วการเติมบริเวณชั้นลึกอ่ะเป็นตัวที่จะทำให้หางคิ้วแล้วก็หางตายกขึ้นค่ะ เพราะว่ามันไปยุ่งกับเส้นเอ็นหรือว่า ligament ใต้ผิวนั่นเอง ถ้าเกิดว่าปรับชั้นลึกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เต็มก็ค่อยพิจารณาดูการเติมชั้นตื้นเพิ่มเติมอีกทีนึงค่ะ ก็สรุปว่าขมับเนี่ยเป็นจุดที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะ แต่ว่าจุดนี้เติมแล้วทำให้หางคิ้วหางตาดูยกขึ้นได้ แล้วก็ใบหน้าดูละมุนขึ้นได้ค่ะ